ยินดีต้อนรับแม่ๆทุกคนด้วยนะครับคอมเมนต์ได้นะครับผมมาวันนี้ผมมาดูน้องเจือจุนนะครับน้องจุนจุนมาแล้วนะครับมาแล้วน้องช้างนะครับน้องช้างมาแล้ว ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่น้องเจือจุนมาแล้วครับแวะมาเติมข้างๆจุนจุนค่ะสวัสดีครับแม่ๆมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ แม่ๆเรียกร้องมาก็จัดให้เลยครับผมนี่มาแล้วครับเจือจุนมาแล้ว อยู่ไหนช่าง
นี่กำลังเข้าไปนั่นแหละ
ยาย ดื้อแท้
นี่ก่อนนี่ก่อน
แสดงว่าตอนนี้อยู่ด้วยกันได้หมดแล้วเนาะเรา สวัสดีครับแม่ๆครับนี่พ่อเลี้ยงแดงครับพ่อเลี้ยงแดง สวัสดีครับแม่ๆพ่อเลี้ยงแดงสวัสดีครับพ่อเลี้ยงแดง พ่อเลี้ยงแดงครับผม <laughs> ตอนนี้จุนจุนอยู่ข้างในครับผมเดี๋ยวให้จุนจุนเดินออกมาครับจุนจุนอยู่กับคุณแม่นะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับนี่คือที่ใหม่บ้านจุนจุนนะครับผม จุนจุนมาแล้วครับจุนจุนมาแล้วโอ้ยโดดพักเดียวเลยไหมไล่โดดพักเดียวเลยไหม จะมาเบิ่งว่าคนดูเป็นร้อยเลยเนี่ยสุดยอด สวัสดีครับเจือจุนสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับน้องจุนจุนอยู่ข้างในครับกำลังจะเดินออกมานะครับ คิดถึงเจือจุนตั้งแต่ย้ายจากเชียงใหม่ก็ไม่ค่อยเห็นน้องเลยตอนนี้มาอยู่กทมแล้วเดี๋ยวจะแวะไปหานะจุนสวัสดีครับแม่แม่จุนจุนมาทำอะไรบ้างคะจะท่องเที่ยวนี้ไหมคะ อันนี้คือแผนของเรานะครับจากที่ว่าเรามีดราม่าเยอะมากนะครับว่าเราจะเอาน้องมาเล่นกับนักท่องเที่ยวไหมอะไรประมาณนี้ครับคือผมในนามผู้จัดการนะครับขอแจ้งให้แม่ๆทุกคนทราบนะครับว่าน้องจุนน้องจุนแม่โมนาป้ากุ๊กกิ๊กจะมาอยู่ในคอกให้ลูกค้าได้ชมอย่างเดียวครับไม่มีลงเล่นน้ำแต่ว่าจะมีไลฟ์ให้แม่ๆดูว่าน้องเนี่ยลงเล่นน้ำโดยธรรมชาติด้วยส่วนตัวน้องเองนะครับ ลงนอนจุนจุนมีหลังคาครับไม่ต้องห่วงครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนด้วยนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วนี่มาแล้วครับ มาส่องดาราสาวสวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ Bangkok Elephant Park ครับแม่ๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะนี่จะเป็น เนื้อที่ประมาณ180ไร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเฟส2ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์ของช้างที่มีอายุนะครับนี่อย่างเช่นคุณยายน้ำหวาน คุณยายน้ำหวานนี่ก็อายุ56ปีปีนี้นะครับผมมาจากพัทยานะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับคุณแม่สาลายมาจากเชียงใหม่นะครับผมคุณแม่สาลาย แล้วก็จะมีดาราสาวของเรา น้องทับทิมนะครับน้องทับทิม โดยปกติจุนจุนเป็นผีบ้าน้ำนะคะ เข้าใจครับว่าจุนจุนเป็นผีบ้าน้ำแต่ว่ามีดราม่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตอนที่น้องจุนจุนมาวันแรกยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับก็มีดราม่าแล้ว ก็อยากจะสยบดราม่านี้หน่อยนะครับเพิ่งรู้ว่ากทมมีปางช้างเพราะติดตามจุนจุนเลยจะแวะไปเที่ยวนะคะโอเคครับสาวๆเป็นยังไงบ้างคะหายเหนื่อยหรือยังอันนี้เดี๋ยวผมจะมีภาพสาวๆตอนนอนให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะทำการไลฟ์นะครับก็ให้น้องๆได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับมานอนอยู่ในป่าอยู่กับธรรมชาตินะครับ ปางได้ยังไงคะ เรียกแก๊ปมาก็ได้ครับหรือถ้าแม่ขับรถมาเองก็อยู่ที่สุวินทวงศ์110นะครับผม สุวินทวงศ์110ครับผม จุนจุนแม่และป้าสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ปางนะครับผม ตอนนี้ปล่อยน้องช้างกินหญ้าอยู่นะครับ จุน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  จุนจุนอยู่ไหนครับ บรรยากาศดีมากเลยเพิ่งรู้ว่ากำลังไปปางช้างดีงามมากค่ะฝากจุนจุนกับแม่ด้วยนะคะไอ้เต้าจุนสนมากนะคะมาแล้วดาราสาวจุนจุนน้อย ตามจุนจุนตั้งแต่เชียงใหม่จนถึงชัยภูมิสุดท้ายมาอยู่ใกล้บ้านหนองจอกสวัสดีครับแม่ๆทุกคนนะครับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ ผู้จัดการระวังมีกลุ่มมาหาแสงกับผู้จัดการนะคะมาเลยครับผมด่าอย่างเดียวครับด่าลูกเดียวครับผม ด่าลูกเดียวนะครับ ชื่อปางอะไรชื่อ Bangkok Elephant Park ครับผมตามชื่อเพจได้ตามชื่อเพจเลยครับผม จุนมาแล้วจุนมาแล้วจุนมาแล้วทางเดียวกับฮาราจูกุไหมครับอยู่ด้านหลังโครงการฮาราจูกุนะครับแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับจุนจุนและครอบครัวขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะจุนจุนเก่งมากเลยเข้ากับทุกคนได้ด้วยดีนะครับที่นี่อยู่กับพี่ทัพทีมอยู่กับพี่ทัพทีมอยู่กับพี่บารมีได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาเที่ยงวันนะครับช่วงบ่ายนี้ครับ ช่วงบ่ายนี้เราก็จะปล่อยน้องช้างได้เป็นอิสระสักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับได้อยู่กันแต่ว่าก็มีพี่ควานอยู่ใกล้ๆนะครับพี่จุนพี่จุนพี่จุนไปไหนพี่จุน พี่จุนไปไหนกทมมีจุนจุนแล้วจุนจุนถ้ามีวันหยุดจะไปหานะอยู่ใกล้แวว น้องต้องกักโรคไหมคะรอหมอมาพรุ่งนี้ครับผมแต่ว่าให้นี้เราปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติครับเราไม่ได้ให้น้องขังอยู่ในกรงหรือว่าอะไรนะครับแล้วก็ลดการสัมผัสจากนักท่องเที่ยวด้วยครับตอนนี้ มาเป็นสาวกทมกันแล้วเป็นไงผู้จัดการผู้ชมเป็นร้อยเฮ้ยปกติผมก็ QC สาวก็เป็นร้อยอยู่นะแม่กบ <laughs> กี่วันจะได้ไปหาวันที่15ครับวันที่15วันที่15ครับผมเชิญได้เลยครับใกล้ BTS หรือ MRT ไหม ใกล้กับ มีนบุรีครับผมMRT มีนบุรีแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าต่อมาได้เลยนะครับไอ้รถทัวร์100 บาทนะครับ ขาหลังน้องเป็นอะไรคะสีเขียวใส่ยาครับผม ใส่ยาครับเพราะว่าก่อนที่น้องจะมานี้น้องเข้าโรงเรียนมาครับผม อันนี้ถือแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ แจ้งให้พี่ๆทุกคนทราบด้วยครับว่าน้องเนี่ยเป็นช้างที่ ยังเด็กอยู่นะครับแล้วทีนี้ก่อนที่ว่าจะมาอยู่ที่นี่ก็ทางเจ้าของพาน้องเข้าโรงเรียนซึ่งการเข้าโรงเรียนของน้องเนี่ยครับจะมีการฝึกเรื่องภาษาและก็การ ต้องเข้าใจคำสั่งในการที่ว่าอยู่นิ่งๆอย่าชนคนนะ อันนี้ผมกล้าพูดได้เลยครับถ้าเกิดแม่ๆมาแล้วน้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะครับ รับรองชนแม่ๆกระเด็นแน่นอนครับผม ฝากล้างตาให้เด็กน้อยนะครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง ขาหลังจุนจุนเป็นอะไรจุนจุนไปเข้าโรงเรียนมานะครับ จะแวะไปหานะครับได้เลยครับได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับผม น้องทัพทิมอยู่ตรงไหนนี่น้องทัพทิมกับพี่บารมีอยู่ตรงนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนด้วยนะครับหญ้าเยอะมากสูงท่วมหัวเลยใช่ครับที่นี่อุดมสมบูรณ์ด้วยครับ ถ้าเสียค่าเข้าไหมครับคนไทยไม่ต้องเสียนะครับ อยากหยุมฝากผู้จัดการหยุมให้หน่อยครับผมไม่กล้าหยุมครับแม่เขาอยู่ <laughs> ไม่กล้าไปยุ่งกับคุณแม่เขา <laughs> เจินอันนี้น้องทัพทิมพี่ทัพทิมพี่ทัพทิม พี่ทัพทิม พี่ทัพทิมกินหญ้าอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่บารมีนะครับFC ถามหาควานต่อนี่ครับนี่ครับควานต่อครับควานต่อครับ ควานต่อก็มาอยู่กับเราด้วยที่นี่นะครับผม อยากโดนขาหลังจุนจุนขับมาเลยครับนี่ใครอยากโดนขาหลังจุนจุนเข้ามาได้เลยนะครับ น้องบารมีก็บอกอยากเจอก็เข้ามาครับอยากเจอก็เข้ามา สวัสดีครับ มาได้เลยครับวันที่15นะครับเริ่มเปิดให้แม่ๆได้เข้ามาพบกับจุนจุนนะครับแต่ว่าไม่ให้สัมผัสนะครับผม ดูได้ดูแต่ตามืออย่าต้องนะครับ <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น มาได้ครับมาได้ที่นี่เราใจดีครับ น้องจุนจูนไม่แปลกที่เลยดีใจนะลูก เมื่อกี้ก็หลับเพิ่งตื่นกันครับทั้งแม่กุ๊กกิ๊กแล้วก็ทั้งป้ากุ๊กกิ๊กแล้วก็น้องเจือจุนครับเพิ่งจะตื่นกันครับ ทัพทีมอายุ2 ปีครับทัพทีมอายุ2 ปีครับ มีของกินขายไหมมีครับมีน้ำเก๊กฮวยมีน้ำลำไยมีหมดเลยครับผมน้ำเก๊กฮวยมีฟองนะครับผม มีเพื่อนเยอะเลย <laughs> น้ำเก๊กฮวยมีฟองมีนะครับ เอาเลยครับเริ่มโชว์อภินิหารแล้วนะครับ มาได้เลยครับมาได้เลยมีพี่ควานมาอยู่กับน้องเหรอครับพี่ควานชื่ออะไรครับมีพี่ควานต่อมีพี่ควานเจมส์แล้วก็ลุงชื่ออะไรครับ อ๋อลุงหวานครับลุงหวาน จุนจุนมาจุนจุนมา อยากโดนจุนจุนวิ่งทับได้ครับได้ครับแสดงตัวเลยผมจะแคปไว้นะครับ แสดงตัวเลย อย่าโดนจุนจุนวิ่งทับเนี่ย <laughs> ขี้แตกนะครับผมบอกเลยขี้แตกนะครับ ใช่ครับพี่ควันต่อครับมีเพื่อนเยอะเลยมีช้างงาด้วยที่นี่เราไม่ได้ปิดกั้นช้างตัวผู้นะครับ เราไม่ได้ปิดกั้นช้างตัวผู้นะครับ ถ้าเรซูเม่คุณผ่านคุณก็เราก็จะเลือกเข้ามาได้เลยครับผม อันนี้คุณยายตาไม่ค่อยดีนะครับอันนี้คุณยายแม่วาดครับแม่วาด แล้วชอบช้างตัวเล็กด้วยชอบช้างตัวเล็กด้วยครับไปเลยไปเลยคุณยายไปเลยลูกไปเลย วันอาทิตย์นี้เหรอครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ยังไม่ได้เจอครับวันอาทิตย์นี้ยังไม่ได้เจอจุนจุนนะครับมาอาทิตย์หน้าก็ได้นะครับ ช้างอ้วนน่ารักทุกเชือกเลยค่ะขอชื่นชมค่ะ ที่นี่เลี้ยงช้างดีจริงๆนะครับเราไม่ได้แสวงหาผลกับประโยชน์กับช้าง 100% ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปเราก็มีให้ช้างแล้วก็มีให้กับบริษัทเพราะว่าบริษัทต้องขับเคลื่อนด้วยพลังงานมนุษย์ไม่ได้ใช้พลังงานเครื่องจักรหรือพลังงานไฟฟ้านะครับ เลิศมากค่ะพี่ผู้จัดการขอบคุณครับเราเข้าไปซื้ออาหารป้อนแม่โมป้ากุ๊กกิ๊กได้ใช่ไหมคะได้ครับผมค่าเข้าฟรีแต่ว่าถ้าแม่ท่านใดต้องการจะซื้ออาหารให้น้องก็ตะกร้าละ100 บาทเลยครับผมตะกร้าละ100คะแนนครับโทษทีครับตะกร้าละ100คะแนนครับผมเดี๋ยวปิวอีกเดี๋ยวปิวอีก ค่าบัตรไม่เสียครับค่าบัตรไม่เสีย จุนจุนกินหญ้าเป็นเหรอคะกินเป็นครับผมหนูกินหญ้าเป็นค่ะคุณแม่ กินนมก็เก่งด้วยสายปั๊มครับสายปั๊ม ควานเจมมาด้วยครับควานเจมมาด้วยควานเจมคนหล่อเนี่ยควานเจมคนหล่อมาด้วยครับ เหนียงขึ้นครับเหนียงขึ้น ที่ปางช้างมีช้างทั้งหมด12เชือกครับผมมีช้างทั้งหมด12เชือก อุทิศร่างให้จุนค่ะ <laughs> ได้เลยครับได้เลย อุทิศร่างให้จุนจุนด้วย <laughs> เห็นหน้าควานต่อแล้ว หน้าตาคุ้นเคยโอเคครับ For sure อาจุนกินหญ้าเก่งตั้งแต่4 เดือนเลยค่ะเคยเห็นในไลฟ์โคชบาล จุนจุนสนไหมตอนนี้ยังไม่ได้สนขนาดที่ FC พูดกันมาเลยนะครับ ยังไม่ออกไลน์ครับยังไม่ออกไลน์เพิ่งจะมาอยู่ครับ